และนี่นะฮะก็เป็นมังงะเรื่องใหม่นะครับที่มีชื่อว่าพระเจ้าเลเวลหนึ่งซึ่งเป็นชื่อที่ผมตั้งขึ้นเองนะฮะเป็นเรื่องราวของเด็กมัธยมคนหนึ่งที่เขาดูไร้ค่าและต่ำต้อยมากแต่สุดท้ายแล้วเขานั้นจะเป็นเทพได้หรือไม่ก็ต้องติดตามชมกันต่อไปหากว่าผลตอบรับเรื่องนี้ดีผมก็จะทำเรื่องนี้ต่อไปจนจบเหมือนเดิมนะฮะยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์ติชมกันด้วยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆน้องๆรับชมในแบบฉบับสไตล์การพากย์ของ Mister Dear Club ได้แล้วตอนนี้ เริ่มเรื่องมานะฮะก็ตัดภาพมาที่ภายในห้องเรียนนะครับและนี่ก็คือพระเอกของเราที่กำลังหลับอยู่ แล้วในระหว่างที่เขากำลังหลับสบายอยู่นั้นก็ได้มีใครบางคนโยนหนังสือมาใส่หัวเขาปัง พระเอกของเราตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจว่าใครกันนะโยนหนังสือมาใส่หัวเราเพื่อนร่วมห้องของพระเอกก็ได้เดินเข้ามาและพูดกับพระเอกว่า นี่เฉินฉิงแกยังไม่ลาออกอีกหรือไงวะใช่แล้วครับทุกคนพระเอกของเรามีชื่อว่าเฉินฉิง ฮะนี่นายว่ายังไงนะลาออกอย่างนั้นเหรอ แล้วจากนั้นเพื่อนร่วมห้องของพระเอกก็ได้ถีบมาที่โต๊ะของพระเอกไอ้กระจอกเอ้ยนี่แกตื่นมาแล้วความจำแกเสื่อมหรือไงนี่แกอย่าทำเป็นมาไม่รู้หน่อยเลยนะก็แกนั่นแหละจะใครล่ะคนโง่ๆกากๆแบบแกไม่ควรอยู่ที่นี่ ฝีมือขยะอย่างแกอยู่ไปก็พาเพื่อนขายขี้หน้าแกไม่สมควรจะเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ออกไปจากที่นี่ซะ พระเอกของเราก็ได้แต่งงและพูดขึ้นมาว่าศิลปะการต่อสู้อย่างนั้นเหรอนี่นายกำลังพูดถึงอะไรน่ะ ฮึไอ้กระจอกเอ้ย เพื่อนของพระเอกได้ง้างมือเพื่อที่จะเตรียมต่อยไปที่เฉินฉิงแกล้งโง่ขนาดนี้แกคงอยากตายมากเลยสินะ เฉินฉิงก็ได้แต่งงและพูดขึ้นมาว่าฉันไม่เข้าใจว่านายกำลังพูดถึงอะไร แล้วจากนั้นเฉินฉิงพระเอกของเราก็ได้ถูกเพื่อนร่วมชั้นเรียนต่อยเข้าไปเต็มๆตูม จนทำให้เขานั้นปลิวไปติดกำแพงเฮ้อเจ็บจังเฉินฉิงได้ไอออกมาเป็นเลือด แล้วจากนั้นเพื่อนร่วมชั้นเรียนของเฉินฉิงก็ได้พูดขึ้นมาว่าห้องเรียนทั้งสิบสองห้องต้องแข่งขันกันเพื่อชิงตำราการต่อสู้แต่จะมีแค่ห้าคนเท่านั้นที่จะได้รับเลือกเป็นตัวแทนของแต่ละห้องเพื่อไปแข่งขันศิลปะการต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำรามาแต่ไอ้คนกระจอกแบบแกก็ดันถูกเลือกไงซึ่งรางวัลในครั้งนี้เนี่ยมันยิ่งใหญ่มากนั่นก็คือตำราศิลปะการต่อสู้สิบเล่มส่วนที่สองก็จะได้แค่ห้าเล่มเท่านั้นแต่ไอ้กระจอกแบบแกคงจะตกรอบตั้งแต่ขึ้นเวที ถ้าจะให้โทษก็คงต้องโทษดวงชะตาของแกที่ทำให้แกเกิดมากระจอกแบบนี้ โมยืนนิ่งทำไมล่ะจะเอาคืนหรือไง ซึ่งพระเอกของเราตอนนี้นะฮะก็ยังไม่รู้ตัวเลยนะครับว่าตัวเองนะฮะได้ถูกรับเลือกให้เป็นตัวแทนของห้องในการแข่งขันศิลปะการต่อสู้กับทั้งสิบสองห้องเรียนเอ๊ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วทำไมต้องเป็นฉันที่ถูกรับเลือกด้วยล่ะ พรุ่งนี้จะถึงการแข่งขันฉันหวังว่าจะไม่เห็นแกนะถ้าแกยังอยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วก็ห้ามเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้หรือไม่ก็ลาออกจากโรงเรียนนี่ไปซะ เพื่อนร่วมชั้นอีกคนหนึ่งได้เข้ามาพูดกับเฉินว่าถ้าฉันเกิดเป็นแกฉันคงจะอายมากแน่ๆแกมันทั้งกระจอกแล้วก็เป็นไอ้ขี้แพ้จะไปสู้อะไรคนอื่นได้ล่ะ เฉินได้คิดในใจขึ้นมาว่าการต่อสู้อย่างนั้นเหรอศิลปะการต่อสู้พวกนี้พูดถึงเรื่องอะไรกันเนี่ย เฉินกำหมัดกับความแค้นในครั้งนี้ที่เพื่อนร่วมชั้นของเขาได้เข้ามาดูถูก อย่าให้ฉันต้องหงุดหงิดเพราะแกอีกเลยนะ ภาพก็ตัดมาที่นอกโรงเรียนพวกนักเรียนในโรงเรียนก็ได้ทดสอบ skill การต่อสู้ เฮ้นี่นายได้กินบาร์บีคิวไหมเนี่ยเฉินได้พูดขึ้นมาว่านี่มันโรงเรียนศิลปะการต่อสู้อย่างนั้นเหรอ เฉินได้ร้องไห้และพูดขึ้นมาว่านี่ฉันแค่หลับไปเฉยๆทำไมพอตื่นขึ้นมาโลกถึงเป็นแบบนี้ล่ะฉันนั้นทั้งโดนดูถูกและเปรียบเทียบกับพวกขยะที่ดูต่ำต้อย แล้วทันใดนั้นเองก็ได้มีชายคนหนึ่งถือตำราบางอย่างเดินเข้ามาหาเฉิน ชายใส่แว่นที่ถือตำราเข้ามาหาเฉินก็ได้พูดกับเฉินขึ้นมาว่าทุกการเจริญเติบโตมีการแยกจากวูจือวูสื่อวูเจียงวูเซียงวูห่าวและอีกเก้าอาณาจักร แต่ละอาณาจักรจะถูกแบ่งออกเป็นดวงดาวเก้าดวงและเมื่อไหร่ที่นายก้าวเข้าสู่อาณาจักรใดอาณาจักรหนึ่งศิลปะการต่อสู้คือสิ่งที่ต้องเรียนรู้ เด็กประถมผมสีทองได้พูดกับพระเอกขึ้นมาว่าว้าวนี่พี่ชายเพิ่งจะ up level มาเป็นเลเวลสองใช่ไหม เฉินได้พูดขึ้นมาว่านี่ฉันไม่สามารถเทียบกับเด็กประถมได้เลยเลยเนี่ยชายใส่แว่นตอบไปว่าจิตวิญญาณแห่งชี่จะฟื้นฟูศิลปะการต่อสู้จากทุกมุมโลกแล้วจากนั้นชายใส่แว่นก็ได้เดินจากไปพระเอกของเราได้คิดในใจขึ้นมาว่าทำไมสวรรค์ถึงกลั่นแกล้งกันแบบนี้โปรดสวรรค์ช่วยเมตตาลูกด้วย แล้วหลังจากพระเอกได้พูดจบนั้นฟ้าก็ได้ผ่าลงมาเปรี้ยง แล้วทันใดนั้นเองก็ได้มีประตูบางอย่างโผล่ขึ้นมาหลังจากที่ฟ้าหยุดร้องไปซึ่งภายในประตูนั้นก็ได้มีแมวอยู่ข้างในหนึ่งตัว เหมียวเหมียว ตัดภาพมาที่เฉิน อะไรกันไม่มีทางลงจากภูเขางั้นเหรอทำไมโลกนี้มันมีแต่เรื่องแย่ๆแล้วในขณะนั้นเองก็ได้มีเด็กสาวคนหนึ่งเดินเข้ามา เธอก็ได้พูดกับเฉินขึ้นมาว่าพี่ชายวันนี้ตกรถบัสเหรอ เอ๊ะรถบัสอย่างนั้นเหรอ ปกติพี่ก็นั่งรถบัสมาเรียนกับพวกเรานี่ เฉินคิดในใจขึ้นมาว่า นี่ฉันโตขนาดนี้แล้วยังนั่งรถบัสอีกเหรอเนี่ย แล้วทันใดนั้นเองเด็กสาวคนนั้นก็ได้หยิบดาบออกมาจากกระเป๋าของเธอเธอได้พูดขึ้นมาว่าฮ่าฮ่าฮ่าหนูสอบผ่านระดับสามแล้วนะตอนนี้หนูบินได้แล้วแล้วจากนั้นเธอก็ได้เหยียบบนดาบแล้วเธอก็บินขึ้นไปบนฟ้านี่พี่เฉินมีลิฟต์ลงเขาอยู่ที่หลังโรงเรียนนะ และเมื่อเฉินได้เห็นแต่ละคนมีความสามารถกันทั้งนั้นเฉินก็ได้ตะโกนขึ้นมาว่าทำไมกันทำไมฉันถึงอ่อนแอขนาดนี้ ฉันอยากแข็งแกร่งเว้ย เฉินได้เดินไปที่หุบเขาหลังโรงเรียนเพื่อที่เขาจะไปขึ้นลิฟต์ตามที่เด็กหญิงคนนั้นบอกเฉินได้เดินไปเจอกับประตูบางอย่างเข้า เขาได้กดปุ่มเพื่อเปิดมันออกมา ที่นี่จะปลอดภัยไหมเนี่ยมีอะไรอยู่ข้างในกันแน่ และเมื่อประตูได้เปิดออกมาเฉินก็ได้เดินเข้าไปข้างใน แล้วจากนั้นประตูก็ได้ปิดลงอย่างรวดเร็ว แล้วหลังจากที่เฉินได้เข้ามาอยู่ข้างในแล้วก็ดูเหมือนว่ามีอะไรบางอย่างมาเขี่ยที่ขากางเกงเขาเมื่อเฉินได้มองลงไปก็ได้พบกับแมวตัวหนึ่งเฮ้ยนี่มันแมวเหรอเนี่ย แมวน้อยตัวนั้นได้พูดกับเฉินโดยสีหน้าโกรธเกรี้ยวขึ้นมาว่าเหมียวนี่นายเหยียบหางฉัน เอ๊ะเจ้าแมวน้อยมาทำอะไรที่นี่ เจ้าแมวน้อยได้พูดขึ้นมาว่าถึงเขาจะขี้แพ้แต่เขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง นี่เจ้าแมวบังอาจพูดกับฉันแบบนี้ถึงฉันจะไม่สู้คนแต่ฉันก็สู้แมวนะเว้ย แล้วหลังจากที่เฉินได้พูดจบไปเจ้าแมวน้อยตัวนั้นก็ได้กลายร่างเป็นเจ้าแมวยักษ์นี่เจ้ามนุษย์เมื่อกี้แกพูดว่ายังไงนะ นายจะสู้กับฉันงั้นเหรอ เฮ้ยไม่จริงนะ นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกับโลกนี้เนี่ย เฉินได้ร้องไห้กับสิ่งที่เขาได้เจออะไรกันทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยฉันอยากกลับบ้านแล้ว เจ้าแมวได้พูดขึ้นมาว่าพ่อหนุ่มนายอยากแข็งแกร่งไหมล่ะ หลังจากที่เจ้าแมวได้พูดจบไปเฉินก็ได้มีความหวังขึ้นมา ว่าเขาจะแข็งแกร่งขึ้นได้ เจ้าแมวได้หยิบกระดาษบางอย่างขึ้นมาหนุ่มน้อยแค่เซ็นชื่อลงในใบนี้ความแข็งแกร่งก็จะเป็นของนาย ไม่มีทางนะ ถึงแม้ว่าฉันจะเกรดไม่ดีแต่ว่าฉันก็ไม่ได้โง่เชื่อแกนะเว้ย งั้นก็แล้วแต่นายก็แล้วกันอยากเซ็นเมื่อไหร่ก็ค่อยเซ็นแล้วกันนะเอานี่ไปซะ แล้วจากนั้นเจ้าแมวร่างยักษ์ตัวนั้นก็ได้กลายร่างมาเป็นเจ้าแมวน้อยเหมือนเดิม เฉินได้พูดขึ้นมาว่านี่นายทำอะไรของนายเนี่ย จากนี้ไปฉันจะเป็นอาจารย์ของนายแล้วนะ